เริ่มต้นด้วยผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ติดตามการดำเนินงานของหน่วยในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 จังหวัดสกลนคร ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานภาค 2 โครงการโคกหนองนา และหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 29 รวมทั้งตรวจเยี่ยมกองกำลังป้องกันชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ไทยสปป.ลาวตามลำแม่น้ำโขง ในพื้นที่อำเภอบุงคล้าจังหวัดบึงกาฬค่ะ ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 2 มณฑลทหารบกที่ 29 ค่ายกฤษศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานภาค 2 โดยมีพลโทสวราแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 ร่วมติดตามในพื้นที่ ทั้งนี้ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงเป็นปึกแผ่นมีความรักความสามัคคีและประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนและพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการจิตอาสาขึ้นในครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2560 ณ โรงเรียนสุโขทัย เขตดุสิต กรุงเทพ โดยมีพระบรมราโชบายให้เริ่มทำจากจุดเล็กไปใหญ่และเกิดโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้กระจายพื้นที่การฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานไปตามภูมิภาคโดยกองทัพบกรับผิดชอบจัดการฝึกอบรมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมอบภารกิจให้กองทัพภาคที่ 2 จัดตั้งศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 2 ขึ้น พร้อมกำหนดให้มณฑลทหารบกที่ 29 เป็นพื้นที่การฝึกอบรมทำการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสาหลักสูตรพื้นฐานเพื่อเตรียมจิตอาสาต้นแบบให้กับประชาชนจิตอาสาให้เกิดความรักความสามัคคีมีความสำนึกสาธารณะและมีความเสียสละ เพื่อความอยู่ดีมีสุขของปวงชนชาวไทย ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 2 แห่งนี้จัดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 1/63 โดยมีผู้ผ่านการฝึกจำนวน 202 นาย โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินตรวจเยี่ยมอาหารอาคารและห้องต่างๆภายในศูนย์ ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะได้ไปตรวจเยี่ยมที่ศูนย์ฝึกปฏิบัติหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 29 จำนวน 14 ไร่ซึ่งเป็นสถานที่เรียนรู้วิถีชุมชนและฐานการเรียนรู้แก้ปัญหาภูมิสังคมเป็นศูนย์การศึกษาเรียนรู้การบริหารจัดการดินและน้ำของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 เป็นที่พักผ่อนและแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อสร้างความสามัคคีความเข้มแข็งในชุมชนโดยรอบและจังหวัดใกล้เคียง จากนั้นไปตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่ของหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 3 ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งทหารใหม่กำลังอยู่ในช่วงการกักตัวก่อนเข้ารับการฝึกตามมาตรการป้องกันโควิดแบบครอบจักรวาล Universal Prevention ใช้การฝึกอบรมด้วยระบบออนไลน์ หรือการจัดห้องเรียนแบบไม่แออัด อบรมวิชาความรู้พื้นฐาน อาทิแบบธรรมเนียมทหาร ประวัติศาสตร์ชาติไทย การใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกเน้นย้ำให้ผู้บังคับหน่วยดำเนินการทางธุรการ ดูแลทหารใหม่ให้ได้รับสวัสดิการตามสิทธิอย่างเหมาะสม ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน รวมถึงการตรวจคัดกรองโควิด -19 เมื่อมีอาการต้องสงสัย และส่งเข้ารับการรักษาพยาบาลทันทีเมื่อมีอาการเจ็บป่วย นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้ตรวจเยี่ยมโครงการช่วยเหลือสวัสดิการของกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 3 การดูแลครอบครัวครูฝึกทหารใหม่ โครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ที่หน่วยดำเนินการให้กำลังพลได้บริโภคผักปลอดภัย ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ชมผลิตภัณฑ์สินค้าจากสมาคมแม่บ้าน และพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ พร้อมมอบสิ่งของจำเป็นให้กับกำลังพลและครอบครัว เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ